สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblackm Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว 10 ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblackm Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM77 นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนักเตะตำแหน่ง ST ราคาถูกนะครับที่สามารถใช้เล่นลุยแรงอะไรสบายๆสำหรับคนงบกลางแล้วก็น้อยนะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเป็นฮาแลนด์ตัว TOTY ครับตัวนี้คือจะคล้ายๆ ตัว112นะแต่ตัว112จะดีหน่อยครับตัวนี้ก็คือใครอยากเล่นฮาแลนด์แนะนำจัดเป็นตัวนี้นะครับ work rate มันจะเป็นสูงกลางนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัว UCL มันจะเป็น work rate สูงสูง ไอตัว UCL อ่ะมันจะชอบลงมาล้วงบอลครับทำให้มันเหนื่อยค่อนข้างไวนะมันจะเป็นสูงสูงนะครับตัวนี้คือความเร็วอะไรคล่องตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับถือว่าสวยเลยนะนี่ครับฮาแลนด์นะเดี๋ยวดูเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้นะครับ ตัว UCL จะเป็นสูงสูงนะนี่มันจะลงมาล้วงบอลค่อนข้างต่ำเลยครับ มันก็เลยแบบดูเล่นค่อนข้างยากนะมันก็จะเหนื่อยไวด้วยครับด้วย ความเร็วเนี่ยก็น้อยกว่าตัว TOTY นะครับแต่เรื่องการยิงอะไรเนี่ยคล้ายๆกันครับ แต่ให้ซื้อจริงๆแนะนำเพิ่มงบทีเดียวไป TOTY นะครับตัวนี้ไม่แนะนำครับมันชอบลงมาล้วงบอลครับ ถ้าเคยลองเล่นอ่ะมันจะลงมาล้วงบอลค่อนข้างต่ำเลยครับ โอเคครับต่อไปก็เป็น เอ็มบัปเป้ TOTY ครับตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะวิ่งไวนะครับหาช่องแล้วก็จังหวะเบียดก็เบียดได้ครับบางจังหวะนะครับแล้วก็ work rate ก็สูงกลางนะ เป็นเล่นศูนย์หน้า ตัว เป็นคู่แนะนำให้เป็นยืนคู่นะเอ็มบัปเป้ตัวนี้คือวิ่งโคตรไวเลยครับความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะ100เกือบ140นะครับไอ้140สมดุลอะไรก็เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะครับ ด้วย boost บวกการทำประตูนะครับแต่ คนชอบถามนะครับว่าตัวTOTY ตัวไหนกับ UCL ดีกว่าครับ จริงๆมันเวลาเล่นมันไม่ต่างครับแต่ตัว UCL มันค่อนข้างที่จะผิวกว่าครับ มีความผิวแล้วก็ไม่เร็วมากนะครับ นี่ครับ มันเพราะมันมี boost บวกความว่องไวนะครับมันทำให้เอ็มบัปเป้ UCL ค่อนข้างที่จะผิวกว่า TOTY ครับแต่ TOTY มันจะไวกว่าครับมันจะวิ่งไวกว่านะครับแต่มาเล่นจริงๆมันก็ไม่ต่างครับแต่รู้สึกว่าUCL ค่อนข้างคุ้มครับแค่ตัวละ15 ล้านนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ตกครับ เดี๋ยวก็ตกมา12 ล้านอ่ะตัวนี้นี่น่าจัดนะ UCL ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม 15M ก็ไปเอาไว้เสริมตำแหน่งอื่นก็ได้ครับ ส่วนเบนเซม่ายังกลางๆนะครับ ก็ยังกลางๆเลยครับ เป็นตัวอื่นดีกว่านะครับ work rate เป็นกลางๆด้วยครับ โอเคครับ ยูเซบิโอยังเล่นได้นะครับยูเซบิโอราคา 25 ล้านค่อนข้างที่จะแพงหน่อยครับ 25 ล้าน แต่ด้วยความเร็วโอ้โหการเล่นความเร็ว การวิ่งถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็ boost เป็นการทำประตูด้วยครับ นี่ครับ ถือว่ายังใช้ได้นะ จังหวะเบียดอาจจะมีแบบล้มบ้างนิดหน่อยครับ แต่โดยรวมถ้าเกิดมันได้ยิงได้ง้างถูก ยังไงก็หายครับยูเซบิโอตัวนี้ครับ ยังคมอยู่ครับ อีกตัวนึงที่น่าใช้นะครับราคาถูกครับ22 ล้านเองครับถ้ามันตกประมาณเนี่ยประมาณ24 ล้านนะ25 ล้าน รุดฟันนิตลอยตัวนี้นะครับก็ work rate เป็นสูงต่ำนะครับ แล้วก็ boost เป็นการทำประตูถือว่าสวยนะ บวกสมดุลบวก speed ต้นอะไรพวกนี้รูปร่างค่อนข้างสูง แล้วก็น้ำหนัก80 80ครับค่อนข้างที่จะหนานิดนึงครับ ความเร็วมีปานกลางครับ เรื่องการจบสกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะถ้าได้ง้างก็หายนะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ว่องไวมากครับ แต่ถ้าเกิดได้พลิกยิงใครเล่นแผนหน้าเป้าเนี่ยถือว่าสวยเลยครับ เพราะว่า boost เป็นสูงต่ำนะ นี่คือแบบว่าแจ่มเลยนะครับ boost อย่างนี้คือแจ่มเลยสูงต่ำน่าเหมาะกับหน้าเป้ามากๆครับเนี่ยครับจบสกอร์ไว้ใจได้ครับ ตัวนี้คือน่าจัดนะน่ามีไว้ในทีมนะครับ ส่วนเลวานก็ผมว่าหน้าคู่ยังใช้ได้นะครับ หน้าคู่หน้าเดี่ยว เพราะว่ามันชอบลงมาต่ำครับเลวานเป็นนักเตะที่ชอบลงมาล้วงบอลแล้วก็ด้วยความเหนื่อยมันด้วย ทำให้มันเหนื่อยค่อนข้างง่ายแต่โดยรวมถือว่าร่างกายมันค่อนข้างที่จะสมดุลแล้วก็แข็งแรงครับ ล้มค่อนข้างยากอะไรเงี้ยร่างกายแข็งแรงแล้วก็มียิงปั่นโค้งยิงไซก้อยถือว่าตัวนี้คือคมนะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับก็สามารถจัดรุดฟันจัดเลวานดอสกี้ได้เลยครับ ยังเก่งอยู่ครับเลวานดอสกี้ โอเค ต่อไปเป็น เอ็นเกเทียครับ อันนี้คือเป็นกองหน้าจากอาร์เซนอลครับ ความเร็ว speed ต้นค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลยครับ การทำประตูพลังยิงนี่คือสวยหมดเลยนะกองบูเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ แล้วก็ความว่องไวก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหมาะกับการเล่นพลิกยิงมากกว่าครับ ส่งแล้วก็พลิกยิงลากใช้ skill พลิกยิงครับ ตัวนี้ค่อนข้างถูกนะ7 ล้าน ถือว่าซื้อมาจัดได้นะ7 ล้านเองครับ ถูกครับ เอามาคู่เปนี่ก็ตึงเหมือนกันนะครับ ส่วนไว้ก็เป็นจริงๆมีน้ำหมากถ้าเกิดน้ำหมากเหลือ 10M เนี่ยผมว่าน่าใช้เลยครับ 10M นะ เพราะว่าความเร็วแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ รูปร่างอะไรเนี่ยดีหมดนะ สูงต่ำด้วย ยิงปั่นโค้งยิงเซก้อยถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย เอามาเป็นสำรองนี่ถือว่าแหลมนะแต่มันแพงไปหน่อยครับเป็น20 ล้านนะ50 ล้านน่ะน่าซื้อมาใช้ ต่อไปสายหม่งครับ ใครที่อยากจัดฮาเลนตัวมีงบ อยากจัดฮาเลนนะ แนะนำให้ไปซื้อโซลอตตัวนี้เลยครับ20 ล้านนะครับ ตัวนี้คือเท้าซ้าย5ขวา5นะ รูปร่างก็สูงใหญ่ประมาณฮาเลนเลยครับ พอๆกันนะ สูงน้ำหนักก็ใกล้ๆกันครับนี่ครับเลี้ยงเร็วยิงซ้ายก้อยอะไรเงี้ยนี่คือรูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับ ความคล่องตัวอาจจะน้อยกว่าฮาแลนด์นะครับ ด้วยแล้วก็สมดุลอะไรเงี้ยอาจจะน้อยกว่านิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมก็เล่นได้ครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยครับตัวนี้โซลอตนะครับ สายม่งอะ โอเคตัวต่อไปก็ งบน้อยแล้วครับ งบตัวแบบ คนที่แบบว่าเงินไม่ค่อยเยอะนะครับประมาณ 10M อย่างเงี้ยผมแนะนำเป็นด็อกบาร์นะครับด็อกบาร์ชมพูแล้วก็ริชาบอลโลครับนี่ครับสองตัวนี้ครับคือน่าจัดนะยังเก่งอยู่นะครับยิงก็คมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคส่วนสายพิ้วผมแนะนำเป็นเอ็นกุนคูนะครับแล้วก็ เป็นลูกากูนี่คือพอใช้ได้ครับลูกากูพอใช้ได้นะครับบูทบวกด้วย พอใช้ได้แต่ถ้าเกิดสายพิ้วพลิกยิงอ่ะลูกากูมาเน่นี่ได้ครับ รองลงมาก็เป็น งบ 7M 5M เนี่ยอาบาเลสนี่ได้ครับบาเลสนี่คือพลิกยิงอะไรนี่คือจบสกอร์ถือว่าสวยเลยยังคล่องแคล่วแล้วก็ยิงค่อนข้างคมอยู่นะเนี่ย ความเร็วเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนี่ พลังแฝงสวยนะยิงไกลยิงบัดโค้ง playmaker ถือว่าสวยครับ ตัวนี้ยังเก่งนะครับแคสโปถือว่ากลางๆนะยังแพงมาหน่อยครับแคสโป ถ้าแคสโปก็ต้องมาเล่นโมริเตสนะครับ 10M แล้วตัวนี้คือครบเครื่องนะ แต่ก่อนนี้ฮิตมากๆเลยครับโมริเตสนะครับตัวนี้คือเก่งนะครับตัวนี้เก่งนะ สามารถจับได้แต่แพงมาหน่อยครับ 10M แต่พลังโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ส่วนตัวต่อไปเป็นโดอ้วนนะโดอ้วนยังเก่งอยู่นะครับจังหวะจบสกอร์หาช่องอะไรเนี่ยคือคมอยู่อาจจะมีจังหวะเบียดที่อาจจะล้มบ้างครับเพราะว่ามันค่าพลังเก่านะครับแต่ถ้ามันได้ง้างยิงก็หายเหมือนกันครับ ตัวต่อไปเป็นโซชาครับตัวนี้คือ5ล้านนะ รูปร่างค่อนข้างที่จะ ไม่สูงมากสูงประมาณ178ก็กลางๆนะไม่สูงมากนะครับแล้วก็น้ำหนัก74ก็ไม่บางมากนะครับ บูเป็นเพื่อทีมสปีดต้นค่อนข้างจัดจ้านครับการยิงประตูอะไรครบเครื่องนะ เร่งการเร่ง133ความเร็ว22การทำประตู150 140ถือว่าคมครับความว่องไวสมดุลการหม่งถือว่าสวยครับบูเป็นกองหน้าตัวเป้าด้วย โอ้การหม่งบอลค่อนข้างดีนะแต่มันก็ไม่ค่อยสูงแต่ก็หม่งได้นะครับนี่คือสวยนะตัวนี้โซชาน่าเล่นครับ สำรองอะไรนะได้เลยครับตัวต่อไปครับเป็นโคดี้กัปโปครับตัวนี้ศูนย์หน้าตัวนี้ รูปร่างค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ตัวไม่หนามากครับพลังแฝงก็ยิงมันโค้งยิงใช้ก้อยเล่นเพื่อทีมความเร็วก็กลางๆครับสปีดต้นค่อนข้างที่จะจัดนิดนึงครับการยิงลูกอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีครับความแข็งแรงแล้วก็สมดุลค่อนข้างที่จะ หนาเลยครับค่อนข้างบูทบวกความแข็งแรงอีกตัวค่อนข้างหนาล้มยากอะไรเงี้ยตัวนี้คือน่าจัดนะ3ล้านตัวนี้คือเก่งครับตัวนี้เก่งครับ โอเคต่อไปก็เป็นตาลิมี่ครับตัวนี้ก็คือ ความเร็วอาจจะไม่มากนะครับตอนนี้แต่ได้เรื่องของความว่องไว แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ รูปร่างสูงประมาณ186หนัก83ตัวค่อนข้างหนาครับได้จังหวะพลิกบอลยิงอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดียังเล่นได้ครับจังหวะแบบฉาบฉวยนี่ยังมีอยู่ครับตาลิมี่ โอเคแล้วต่อไปก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดบัลโลครับตัวนี้คือสามารถซื้อมาเล่นได้ครับแต่มันอาจจะราคาอาจจะแพงอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเล่นในเกมก็ถือว่ายังเก่งอยู่ครับยังครบเครื่องอยู่นะครับเนี่ยแต่ไม่มีขายนะคริสเตียโนถือว่ายังเก่งครับ โอเค อีบายังน้อยนะครับต่อไปก็เป็นฮาแลนด์ตัวนี้ยังคือสามารถเล่นได้นะครับตัว5ล้านนะครับสำหรับคนงบน้อยครับ5ล้านตัวนี้คือยังเก่งวะ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับตัวนี้ยังเก่งครับซื้อมาใช้ได้ครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นคิมเดมซี่ครับตัวละ2ล้านนะนี่ครับ ค่าพลังถือว่าสวยครับ เหมาะกับ พลิกยิงอะไรพวกนี้มากกว่าครับยิงโอ้โหพลังแฝงถือว่าสวยครับยิงไกล playmaker เหนือชั้นความเป็นผู้นำดีครับ ออกจาบายังกลางๆครับ ลิชาต่อไปก็เป็นลิชาตัวนี้ครับตัวละล้านตัวนี้ยังเก่งครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งค่อนข้างที่จะไวมีความเร็วแล้วก็การพลังการยิงอะไรเนี่ยถือว่าครบครับสมดุลความว่องไวมงบอล ค่อนข้างสูงนะ นี่ครับบูทเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับบวกคู่ความว่องไวค่อนข้างผิวอลิชาแล้วก็มี คุณสมบัติก็คือเลี้ยงเร็วมงลูกทรงพลังถือว่าสวยเลยครับตัวนี้ยังน่าใช้นะครับ2ล้านครับไม่แพง โอเคต่อไปก็เป็นดาวินนุนเยสครับนี่ครับราคา2ล้านนะการเล่นความเร็วถือว่าสูงนะเกือบ140เลยนะครับ บูทบวกการเร่งอีก speed ต้นค่อนข้างที่จะจัดจ้านครับ สมดุลค่อนข้างที่จะ กลางๆนะความว่องไวมีครับ ลูกเบียดอะไรเนี่ยพอได้ครับโอเคน่าจัดอยู่ครับ2ล้าน โอเคต่อไปก็เป็น เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อน ล็อบบี้คีนะต่อไปเป็นล็อบบี้คีนะตัวละ2ล้านนะตัวนี้ก็ค่อนข้างถูกนะ นี่ครับ speed ต้น130ค่อนข้างที่จะมีดีแค่ประมาณ speed ต้นแล้วก็การยิงค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ การยิงพลังยิงถือว่าสูงฮะ ความว่องไวก็กลางๆ133นะครับสมดุลถือว่าสูงนะสมดุลค่อนข้างสูงเลยครับล้มค่อนข้างยากนะเปิดมา130เลยนะ วูดบวกพวกการหม่งพลังยิงการทำประตูการเล่นความเร็วแล้วก็การคุมตำแหน่งถือว่าตัวนี้ตึงครับตัวนี้ตึงครับ แล้วก็รูปร่างก็โอเคครับ ความเป็นผู้นำยิงบอลโค้งโอเคตัวนี้ตึงอยู่นะครับเราพี่คีนสามารถใช้ได้ครับ โอเค ลองลงมาจากนี้ไม่แนะนำเลยครับไม่แนะนำนะครับไม่มีนะลองลงมาจากนี้ก็คือไม่มีครับมีแค่โมริต้าที่สามารถใช้ได้ตัวล้าน2ตัวนี้นะต่ำสุดนะครับ ยังไงก็ตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดหรือไม่ได้แนะนำนะครับ ก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับบอกกล่าวกันได้ครับว่าตัวไหนดีอะไรเนี้ยครับ โอเคครับนี่ก็เป็นนักเตะที่ราคา กลางๆแล้วก็น้อยๆนะครับสำหรับ สายฟรีนะครับที่แบบหานักเตะเก่งๆอยู่นะครับแล้วก็หาไม่รู้จะกลัวหลงป่าอะไรหรือเปล่าครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ